ครับสวัสดีครับ เราเสร็จจากมะเขือเทศมาเนอะทีนี้อยากจะให้ผู้ชมทุกท่านเนี่ยได้มาเห็นนะฮะว่า ในโลกเราเอางี้ในโลกเราดีกว่า
ครับ
มันมีทั้งพริกนะฮะพริกที่เรารับประทานกันอยู่เนี่ยนะถ้าเราเห็นรูปร่างหน้าตาแล้วเนี่ย ก็ไม่มีใครเชื่อว่าไอ้พันธุ์เนี้ย มันไม่มีความเผ็ดเลย นะฮะหรือเราเรียกพริกไม่เผ็ด อันเนี้ยเราใช้เล่นกลมายากลได้นะแข่งกินพริกก็ได้นะคุณเอาพันธุ์คุณมาเราเอาพันธุ์ของเราไปแข่งกันใช่ไหมอันนี้คือพริกที่ไม่เผ็ดนะครับถ้าอยากเห็นผลอยากเห็นหน้าตา มาเที่ยวงานเกษตรกำแพงแสนนะซึ่งเราจะเปรียบเทียบระหว่างพริกไม่มีความเผ็ด กับพริกที่เผ็ดที่สุด อย่าได้ลองชิมเป็นเด็ดขาด นะฮะอันตรายเสียชีวิตได้นะจะเห็นผลอยู่นะครับเริ่มติดผลแล้วนี่เราเรียกว่าพริกพิโรธนะครับเห็นไหมครับอันนี้จะเห็นชัดกว่าอันนี้จะเห็นชัดกว่าเห็นไหมครับ อันนี้จะเริ่มเห็นลูกละเห็นผลแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นในงานเกษตรกำแพงแสนนะครับ คุณอยากจะเห็นว่าเอ๊ะแล้วหน้าตาพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกเราไม่มีโอกาสทุกคนได้จะขึ้นเครื่องบินไปเมืองนอกเพื่อจะไปดูหน้าตาเขาแต่เรานำมาให้ชมที่งานเกษตรกำแพงแสนที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชผักเขตร้อนนะครับเราจะโชว์ทั้งพริกที่เผ็ดที่สุดแล้วก็พริกไม่เผ็ดเห็นไหมครับ ทีนี้ในบ้านเราเองเนี่ยเราเป็นประเทศเขตร้อนที่รับประทานพริกนะฮะมากเป็นอันดับต้นๆในโลกแล้วก็เราก็ส่งออกพริกเป็นจำนวนมาก นะครับปัญหาของการปลูกพริกในบ้านเราก็คือ โรค ที่ทำลายผล นะครับ ชาวบ้านเรียกว่าโรคกุ้งแห้งนะฮะทางการเราเรียกว่าโรคที่เกิดจากเชื้อแอนแทรคโนสซึ่งเชื้อตัวนี้มันจะทำลายผล นะครับ ในช่วงที่ผลเริ่มเปลี่ยนสีจากสีเขียวไปเป็นผลสุกสีแดง นะครับถ้ามันเกิดอาการแล้วต้องทิ้งอย่างเดียวนะครับจำหน่ายไม่ได้เพราะนั้น ทางศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชผักเขตร้อนมีการเก็บรวบรวมพันธุ์พริกนะฮะในประเทศไทยนะครับเราก็มีการศึกษาว่ามันจะมีหลายๆสายพันธุ์นะครับที่มันสามารถทนทานหรือต้านทานต่อโรคกุ้งแห้งหรือแอนแทรคโนส นะครับเราก็เลยนะครับจับเข้ามาผสมเพื่อสร้างสายพันธุ์ลูกผสม ซึ่งถามว่าในศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชผักเขตร้อนนะครับเรามีพันธุ์สายพริกพันธุ์แท้ผลใหญ่นะฮะเราเรียกว่าพริกขี้หนูเบอร์758เบอร์นั้นก็ผลสูงต้นสูงเก็บเกี่ยวง่ายผลยาวตลาดต้องการ แต่เกษตรกรบอกว่ามันจะเก็บช้ากว่าพันธุ์ ลูกผสมเพราะนั้นเราก็เลยพยายาม สร้างพันธุ์ลูกผสมใหม่ๆที่มีลักษณะเด่นคือ 1 เก็บเกี่ยวง่าย 2 ก็คือต้านทานต่อโรคกุ้งแห้งหรือแอนแทรคโนสนะฮะ ที่เห็นอยู่นี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันมีอยู่ประมาณ 12-13 คู่ผสมนะที่มันมีลักษณะ ทนทานและต้านทานต่อโรคกุ้งแห้งหรือแอนแทรคโนส ตอนนี้เราอาจจะยังไม่เห็นนะฮะเพราะผลมันยังไม่เปลี่ยนสี แต่มันจะแสดงอาการตอนช่วงที่เริ่มเปลี่ยนสีนะฮะผลมันจะเริ่มจากเขียวเป็นผลแดงมันก็จะสุก นะครับ ตอนนี้เราเริ่มในพริกขี้หนูก่อนนะครับ แล้วต่อไปเนี่ยเราจะทำอยู่ในกลุ่มของพริกชี้ฟ้า นะเราจะทำอยู่2กลุ่ม นะครับ เราจะสร้างเป็นพันธุ์ลูกผสมแล้วก็พันธุ์แท้นะครับ เพื่อ ให้เกษตรกรในบ้านเราสามารถปลูกพริกได้ตลอดทั้งปี บ้านเรามีร้อนมีฝนมีหนาว แต่ปัญหาของโรคแอนแทรคโนสเนี่ยมันจะเกิดในช่วงของฝน แล้วก็ต้นหนาวที่มีความชื้นในอากาศสูงๆนะครับ ก็จะเห็นว่าสายพันธุ์พวกนี้เป็นสายพันธุ์ลูกผสมที่เราพัฒนาใหม่ ให้มันทนต่อโรคกุ้งแห้งหรือแอนแทรคโนสนะครับ ก็ใครที่อยากจะมาเยี่ยมชมหน้าตานะครับ หรือในงานเกษตรกำแพงแสนมาเห็นว่าลักษณะพันธุ์นี้เราต้องการนะฮะก็มาประเมินหรือบอกกล่าวเราได้ว่าโอเคพันธุ์นี้นะสามารถส่งเสริมในท้องตลาดได้นะเราก็จะผลิตเมล็ดพันธุ์ออกมาจำหน่ายสู่เกษตรกร นะครับในราคาย่อมเยา นะครับ ซึ่งถามว่าของเราเองเราจะได้เปรียบ ร้านขายเมล็ดด้านนอก ของเราเองเราจะมีห้องเย็น เพื่อควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์ตลอด ความงอกก็จะดีอยู่ตลอดนะครับ เรามีการทดสอบความงอกให้อยู่ตลอดเวลานะทุกเดือนปีละ2ครั้ง 6 เดือนครั้ง 6 เดือนครั้ง แล้วเมล็ดก่อนที่จะจำหน่ายอยู่ในห้องเย็นตลอด อุณหภูมิก็ประมาณ 10 องศาที่เราคุมอุณหภูมิไว้ให้ นะครับ ก็เป็นที่เชื่อมั่นได้ว่า เมล็ดเผางอกแน่นอน นะครับ ก็ลองดูนะครับ มีลักษณะก็เป็นขี้หนูก่อน แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นพริกชี้ฟ้าในกลุ่มของพริกชี้ฟ้านะตอนนี้ยังไม่เห็นผลนะครับ เดี๋ยวรอชมงานเกษตร นะครับ อันนี้นะแต่ที่แปลกก็คือ2อันนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะมาชมนะฮะพริกที่เผ็ดที่สุด กับพริกที่ไม่มีความเผ็ด
ลูกมันเป็นอย่างนี้เลยเหรออาจารย์
ลูกมันเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหม
อันนี้ตอนนี้มีเริ่มมีความเผ็ดยังครับ
เผ็ดแล้วครับอย่าได้ลองเป็นเด็ดขาด
แค่นี้ก็เผ็ดแล้วเหรอโอ้โห
เสร็จแล้วครับ <laughs> นะครับ กับพริกที่ ถ้ามองกันในรูปในดอกนะฮะถ้าสมมุติว่าตอนนี้เรายังไม่เห็นนะครับ
ครับ
ดอกเขาจะเป็น genus ของ Capsicum frutescens เห็นไหมครับดอกมันจะสีเขียวอมเหลือง
ครับ ครับ ครับ
นะพอผลมันออกมามันจะเป็นคล้ายๆกับ พริกขี้หนูสวนหรือพริกกะเหรี่ยง
ครับ
นะฮะแต่เราเห็นปุ๊บเผ็ดแน่นอน
ยังไงก็เผ็ด
เผ็ดแต่พอเราชิมปุ๊บ
แต่พอกินปุ๊บ คือกินผักธรรมดา
ครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบความเผ็ด
แต่อยากกินสีสัน
แต่อ ยากกลิ่นพริกอยากได้สารอาหารจากพริก
ครับ อืม
ก็มาได้
พอไม่เผ็ดนี่มีแคปซาซินไหมเหมือนกันไหมอาจารย์
แคปไซซินไม่มีครับแต่มันจะได้คุณค่าทางอาหาร
<laughs> พอเผ็ดไม่มี อืม
นะครับจากพริก
ครับ
นอกเหนือจากตัวแคปไซซินหรือแคปไซซินอยด์ที่มัน
ครับ
ไม่มี
อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีปุ๊บบางคนบอกทานพริกเข้าไปมีกรดไหลย้อนมีแก๊สในกระเพาะเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะก็ตัดปัญหาได้
ครับ ครับ
แต่ตัวนี้ก็จะเป็นข้อดีก็คือในกลุ่มของเชฟที่เขาต้องการ สมมติว่าพริกไม่เผ็ด
ครับ
เขาสามารถเอาความเผ็ดมาปรุงแต่งได้
และโชว์
เผ็ด ใช่เผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากเผ็ดมากที่สุดก็เติมตัวนู้นเข้าไป
เติมตัวนั้นน่าจะกินไม่ได้แล้วฮะ
พอได้อยู่เติมน้อยๆพอได้อยู่
อ๋อไอตัวพิโรธ
นะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็ไปใช้ในอุตสาหกรรมยาซะมากกว่าไปสกัดขาวสาร
อันนั้นแคปซาซินน่าจะ
แคปไซซินน้อยเยอะสูงมากนะครับต่างประเทศเป็นหลักล้านสคอวิล
ครับ โอ้โห
นะครับพันนี้ศูนย์
ครับ
นะครับ
พันนี้อาจารย์ถ้ากินเข้าไปเนี่ยเผลอๆเสียชีวิตได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับได้เลย นะครับ
นี่อย่าได้ลองนะครับตอนนี้ก็เผ็ดแล้วนะครับ
ก็ ถ้าสนใจนะครับมาอยากจะมาชมหน้าตาของจริงๆ
ครับ
1-10 ธันวาคมนะครับ 2565 นะครับเราโชว์ที่งานเกษตรกำแพงแสน นะครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ